น้ำตาลูกผู้ชายกลั้นไม่อยู่ กลั้นไม่อยู่แม่โบน้องอชิร้องไห้น้ำตาไหลระหว่างร่วมงานเบียร์ สรณัฐ หลังจากที่ครอบครัวมัสยวานิชต้องสูญเสียเบียร์สรณัฐไปด้วยอาการหัวใจวายไปเมื่อวานนี้ 7 เมษายน 67 และทางครอบครัวก็ได้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่วัดบางพูนอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี ในวันนี้ 8 เมษายน 67 เป็นวันแรกของการสวดอภิธรรมทางศาสนาก็มีคนในครอบครัวและญาติญาติเดินทางมาร่วมงานด้วยความโศกเศร้าก่อนเริ่มพิธีกรรมทางศาสนาก็ได้มีการพูดคุยและสวมกอดเพื่อให้กำลังใจกันและกันของคนในครอบครัวอีกด้วย และในระหว่างนั้นโบชยดาและน้องอชิพร้อมด้วยแบงค์กฤชพล ที่ได้เดินทางมาร่วมงานในคืนนี้ซึ่งในระหว่างที่รอพิธีการเริ่มแม่โบและน้องอชิก็ถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ร้องไห้ออกมาทั้งคู่ซึ่งแม่โบก็ได้เช็ดน้ำตาให้กับลูกชายพร้อมกับกอดลูกเอาไว้ซึ่งลุงแบงค์ก็ได้เดินมาโอบให้กำลังใจน้องอชิด้วย ส่วนทางด้านฟลุ๊กเกริกพลพี่ชายของเบียร์สรณัฐไม่ได้มาร่วมงานศพน้องชายในวันนี้เพราะอยู่ในช่วงที่เดินทางไปต่างประเทศกับครอบครัว ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของเบียร์สรณัฐด้วยนะคะ